วันนี้มิ้นจะมาเติมลมจักรยานด้วยเครื่องปั๊มลมที่ใช้งานง่ายที่สุด เครื่อง Michelin SKU 3321 Mini Rechargeable Inflator ปั๊มลมอัตโนมัติแบบพกพา
อิน
วันนี้มิ้นเอาพกขึ้นเครื่องบินมาเชียงรายด้วยค่ะ สะดวกมาก เครื่องนี้จะมีอุปกรณ์มาให้ครบทั้งถุงผ้า คู่มือการใช้งานและสายชาร์จ ซึ่งเป็นชาร์จแบบไมโคร USB เราจะใช้เวลาในการชาร์จ 3 ชั่วโมงค่ะ และหน้าจอของเขาเป็น LED ขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นชัดเจน เขามีฟังก์ชันการเปิดเครื่องอัตโนมัติเพียงยกก้านเติมลมขึ้น 70 องศา เครื่องก็จะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวเรามาลองใช้เครื่องสูบลมกันเลยดีกว่าค่ะปั๊มลม Michelin SKU 3321 Mini Rechargeable Inflator เครื่องนี้ใช้งานง่ายมาก ลมเข้าอย่างรวดเร็ว แถมสะดวกมากๆเลยค่ะ หน้าจอเขาใหญ่เห็นหน้าปัดชัดด้วย สามารถทำได้ทั้งเติมลม วัดลม และเป็นที่สูบลมเลย แถมใช้ได้กับทั้งรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์และรถจักรยานนะคะ นอกจากนี้ห่วงยางและลูกบอลก็สามารถใช้ได้ด้วย คุณภาพสินค้าการันตีโดย Michelin แบรนด์ดังระดับโลก ผู้เชี่ยวชาญเรื่องยาง
ใช้สะดวกสูบลมรวดเร็วแถมพกพาง่ายด้วยนะคะ คนไปต่างประเทศบ่อยๆ แบบมิ้นเนี่ยต้องพกไปขึ้นเครื่องได้เลย
เพื่อนๆ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Line Official @MichelinThailand นะคะ หรือช็อปทาง Lazada สามารถ search ว่า ATC Michelin Vehicle Accessory TH ได้นะคะ ซึ่งเขาเป็น Official Store ของผู้นำเข้าสินค้าของ Michelin สินค้าคุณภาพแบบนี้ต้องมีพกติดตัวกันแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน